เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน หุบตะเภา บทที่สอง ทิดอ้วนที่รับฟังจึงละปืนลง เขามองไปยังวัวแดงที่ตอนนี้มันกำลังกินน้ำอย่างชื่นใจ ก่อนจะหันหลังเดินกลับไปราวป่า นั่งอยู่ได้ไม่นาน บรรยากาศก็เริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆ ก็พอดีที่ต้องเปลี่ยนผลัดกับเทิด ที่ตอนนี้ยังคงหลับไหลอยู่ เทิดลุกขึ้นนั่งด้วยอาการที่ยังงัวเงียเมาขี้ตา ทิดอ้วนที่เห็นดังนั้น เขาจึงล้มตัวลงนอนอย่างทันที ความหนาวเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ต้องใช้ผ้าขาวม้าออกมาคลุมกาย ในขณะที่เทิดกำลังนั่งหาวอยู่นั้น เขาตัดสินใจหยิบเอาบุหรี่ออกมา แต่ยังไม่ทันที่จะได้จุดสูบ จู่ๆป่าทั้งป่าที่มีเสียงบรรเลงอยู่นั้น ก็เงียบลงอย่างฉับพลัน เทิดเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ จึงหันกลับไปเพื่อจะสะกิดปลุกทิดดำ แต่ทว่าทิดดำในเวลานี้เขาได้ตื่นขึ้นมาแล้ว ทิดอ้วนเองก็เช่นกัน หมอบลงก่อนครับพี่เทิด ทิดดำพูดขึ้น ก่อนที่จะพากันคว่ำหน้าหมอบลงไปอยู่ยังใต้ห้าง เสียงเหยียบน้ำให้ได้ยินอย่างชัดเจน เทิดที่ยังจำได้ดีเขารู้ว่านั่นคือพวกผีป่าอย่างแน่นอน มันคงเดินมาที่พวกเขาอยู่กันแน่ เอายังไงกันต่อดีล่ะ มันคงมาที่นี่กันแน่ๆ เทิดเอ่ยถามอย่างตะกุกตะกัก ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับพี่เทิด นอนดูพวกมันเดินเล่นกันเงียบๆบนนี้ล่ะครับ ทิดอ้วนเอ่ยตอบ ในขณะที่หัวใจของเทิดตอนนี้ มันเต้นสั่นระรัวยิ่งกว่ากลองเพล เสียงลุยน้ำใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้สายตาของทั้งสามมองเห็นรูปร่างของพวกมันชัดเจน ใบหน้าที่อัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัว มีกรงเล็บยาวเฟื้อยเกือบคืบ พวกมันขึ้นมาจากลำห้วย มุ่งตรงมายังห้างที่พวกเขาอยู่ มันเงยหน้าขึ้นมองมายังพื้นห้างด้านบน พวกมันน่าจะรู้ว่ามีคนอยู่ด้านบน แต่ทันทีที่มันเข้ามาเหยียบวงทรายเสกของทิดดำ พวกมันถึงกับสะดุ้งโหยง ร้องครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็ไม่ได้ละความพยายาม พวกมันต่างกรูกันเข้ามา ดูท่าเวลาแห่งความวิกฤตกำลังจะมาเยือนพวกเขาแล้ว มันใช้กำลังพลที่มากกว่า อัดดันฝ่าวงเสกทรายเข้ามาได้ ทิดดำและทิดอ้วนที่เห็นดังนั้น จึงคว้าปืนสลัดปลอกเก่าออก แล้วรีบหยิบลูกปืนในย่ามออกมาใส่ในทันที เมื่อพวกผีป่าที่หลุดเข้ามาได้ มันพยายามตะเกียกตะกายปีนขึ้นมายังห้าง แต่เมื่อมันขึ้นมาใกล้ ก็ถูกทิดอ้วนและทิดดำที่รออยู่ ผลัดกันยิงเข้าใส่ เทิดที่เห็นดังนั้นเขาจึงรีบควักปืนสั้นขนาดเก้ามอมอขึ้นมา แต่ก็ถูกทิดดำพูดดักเอาไว้เสียก่อน พี่เทิดปืนพี่ใช้ไม่ได้ผลหรอกครับเก็บไว้ดีกว่าครับ เอาไงต่อดีวะทิดดำ พวกมันมากันเยอะชิบหาย ทิดอ้วนหันมาถามก่อนที่ทิดดำจะพูดขึ้นว่า เดี๋ยวข้าจะลองนั่งเสกต่อไฟดู ว่าแล้วทิดดำก็รูดใบไม้ที่อยู่ข้างๆแล้วนั่งลงไร่บริกรรมคาถา เวลาผ่านไปสักพักทิดอ้วนที่ยิงสกัดอยู่ตอนนี้คงเอาพวกมันไม่อยู่เสียแล้ว เขามองเลิกลากไปมาระหว่างผีป่ากับทิดดำ แต่ในขณะที่ทิดอ้วนกำลังผลัดเปลี่ยนกระสุนอยู่นั้นผีป่าตัวหนึ่งก็ใช้มือมาคว้ายังลูกห้างได้ เสียงไม้ไผ่ลั่นดังเอียด แต่ เทิดนั่นเองเขาคว้าปืนของทิดดำที่วางอยู่ขึ้นมายิงผีป่าตัวนั้น ร่วงพลอยตกลงไปสู่พวกมันด้านล่าง แต่ก็เพียงไม่นาน มันก็พากันปีนขึ้นมากันอีกแต่คราวนี้ทิดดำได้ผายมือออกมา มันมีลักษณะเหมือนตัวต่อที่มีเปลวไฟอยู่รอบตัว ต่อไฟเจ้าเอ๋ย จงไปจัดการพวกมันให้เข็ดหลาบ สิ้นเสียงคำพูดของทิดดำต่อไฟพวกนั้นต่างพากันบินกรูลงไปต่อยตีกับพวกผีป่า จนหวีดร้องเสียงดังลั่นโหยหวนกันออกมา ผีป่าบางตัวถึงกับกระโจนลงน้ำด้วยความเร่าร้อน บางตัวก็ทรุดหวบลงกับพื้น พวกมันพากันหนีไปกันคนละทิศละทางเสียงหวีดร้องพร้อมเสียงลุยน้ำของพวกมันดังไกลออกไปเรื่อยๆ ไม่นานก็ห่างหายลับจากสายตาไป เทิดที่เห็นดังนั้นเขาถึงกับตะลึงอ้าปากค้างเพราะในชีวิตของเขาไม่เคยคิดว่าสิ่งพวกนี้จะมีอยู่จริง ทิดอ้วนถึงกับถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ข้านึกว่าจะไม่ทันเสียแล้ว ทิดอ้วนพูดขึ้น ข้าก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน กลัวจะท่องผิดแย่ <laughs> เทิดที่นั่งฟัง เขาคิดในใจว่าทั้งสองคนนี้คุยกันอย่างไม่สะทกสะท้านกับเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเลย เออนี่ทิดดำ แล้วพวกต่อไฟนั่นไม่กลับมาแล้วเหรอ เทิดได้ถามขึ้น ไม่หรอกครับ มันจะตามไปจัดการพวกนั้นก่อนจะกลับกลายเป็นใบไม้ดังเดิมครับ คืนนี้เราก็พักกันเถอะครับ อีกไม่นานก็จะเช้าแล้ว พวกมันคงไม่กล้ากลับมากันอีกแล้วล่ะครับ ว่าแล้วทั้งสามก็เอนตัวลงนอนเรียงกันจนกระทั่งแสงแดดยามเช้าสาดเข้ากระทบตา เฮ้ยนี่มันสายแล้วตื่นตื่น ทิดอ้วนพี่เทิดตื่นได้แล้วครับ ทิดดำเขย่าปลุกทั้งคู่ให้ตื่นก่อนที่เขาจะลงมาข้างล่าง และเดินตรงไปยังลำธารวักน้ำขึ้นมาล้างหน้าล้างตาพลันสายตาก็ไปพบเข้ากับรอยเท้าของพวกผีป่าที่ย่ำเต็มไปทั่วบริเวณ มันปรากฏให้เห็นได้อย่างชัดเจน เทิดและทิดอ้วนต่างพากันลงตามมายังด้านล่าง ทั้งสามเริ่มหุงข้าวเพื่อทำกันต่อ เวลาผ่านไปพักใหญ่ ทิดดำได้เดินนำหน้าแกะรอยตามตัวคุณชายต่อ คุณชายหายไปทางนั้นใช่ไหมครับพี่เทิด ใช่ใช่ คุณชายวิ่งพลุบเข้าไปทางป่าด้านนั้นแหละทิดดำจากนั้นทั้งสามเริ่มเดินไปตามทางที่คาดว่าคุณชายน่าจะวิ่งเตลิดไปจนกระทั่งสายตาของทิดดำได้ไปเห็นรอยเลือดที่แห้งกรังติดอยู่กับกิ่งไม้ที่หักจึงยกมือเป็นสัญญาณให้หยุด มีอะไรหรือวะทิดดำ ทิดอ้วนที่เดินตามมาข้างหลังเอ่ยถามขึ้น มาดูรอยเลือดตรงนี้สิ น่าจะเป็นของคุณชาย ว่าแต่อะไรเหรอทิดดำ เทิดยื่นหน้ามาถามขึ้น แต่ว่าเส้นทางที่คุณชายไป มันตรงดิ่งไปยังหุบตะเภา ตรงอาถรรพ์นะสิครับพี่เทิด ทั้งสามมองตามไปยังเส้นทางที่ตัดผ่านข้ามลำห้วยได้ ไปกันเถอะครับ ยังไงต้องเอาคุณชายกลับบ้านให้ได้ ทิดดำพูดขึ้นพลางก้าวเท้าออกเดินนำไปทันที เมื่อเดินเข้าเขตหุบตะเภา ป่าที่เคยโล่งกว้างกลับแปรเปลี่ยนเป็นป่าที่อับชื้น จนทั้งสามถึงกับเอามือลูบแขน ทิดดำยังคงสอดสายสายตามองหาร่องรอยไปเรื่อย ตอนนี้เปลี่ยนกระบวนท่าเดินเป็นก้าวต่อก้าวเพื่อบีบระยะห่างให้ใกล้กันมากขึ้น ป่าทั้งป่าในหุบตะเภานี้ มันช่างเงียบและเย็นชื้น ราวกับว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นี่กันเลย เมื่อตามกันมาได้สักพักทั้งสามก็หยุดพักก่อไฟหุงข้าวขึ้น ระหว่างรอข้าวระอุเทิดจึงพูดถามขึ้นมาว่า ว่าแต่เป็นอย่างไรบ้าง พอจะเห็นร่องรอยของคุณชายบ้างไหม รอยมันค่อนข้างจะจางไปมากครับ แต่ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่บ้าง แต่ทางข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อผมเองก็ยังคงบอกไม่ได้ครับ ทิดดำเอ่ยตอบ ข้าวน่าจะได้ที่แล้วล่ะมามามาเติมพลังกันก่อน ทิดอ้วนพูดพลางหยิบข้าวลงมา ทั้งสามนั่งทำข้าวกันอย่างเร่งรีบ เพราะก็รู้กันว่าไม่อยากอยู่ในป่าแห่งนี้นาน เสียงนกการ่ำร้องชวนให้วังเวง ทั้งสามยังคงย่ำเดินต่อไปอย่างไม่หยุด จนกระทั่งมานั่งพักกันที่ทางโล่งเบื้องหน้า รอยมันเหมือนจะไปทางซ้ายและทางขวา ดูท่าคุณชายน่าจะเจอกับอะไรบางอย่าง จึงวิ่งหนีไปซ้ายทีขวาทีแบบนี้ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าคุณชายจะหนีไปทางไหนกันแน่ ถ้าหากจะให้แยกทางกันหา ก็คงจะไม่ค่อยดี มีอย่างเดียวก็คือ อะไรหรอวะเพื่อน ทิดอ้วนถามขึ้นด้วยใบหน้าที่สงสัย คือถ้าพวกเราไปถูกทาง ก็จะเจอคุณชายเร็วขึ้น แต่ถ้าผิดทาง เราอาจจะได้อยู่ที่นี่กันต่ออีก ทิดอ้วนได้ฟังเขาเองก็พอเข้าใจจึงพูดขึ้นมาว่า เอาไงก็เอากัน ข้าให้เองตัดสินใจก็แล้วกันเพื่อน พี่ก็ด้วย ให้ทิดดำตัดสินใจ เทิดพูดขึ้นอีกเสียง ทิดดำพยักหน้าก่อนจะตัดสินใจเดินออกไปทางขวามือ ตะวันเริ่มอ่อนแสงลงเรื่อยๆประกอบกับป่าที่นี่ค่อนข้างมืดเร็ว ทั้งสามจึงตัดสินใจ ขัดห้างนอนพักที่นี่กันสักคืน ห้างถูกทำขึ้นอย่างหยาบๆพอให้ได้พัก ข้าวถูกหุงขึ้นไปยังบนห้าง ส่วนด้านล่างหว่านทรายเสกไว้รอบต้นสองรอบ เพื่อเอาไว้กันเหนียวก่อนที่ทั้งสามจะขึ้นไปรวมกันอยู่ด้านบน ตอนนี้ในป่าถูกความมืดเข้ามาทาบจนมืดสนิท แต่ก็ยังดีที่ยังมีเสียงเหล่าแมลงกลางคืนส่งเสียงออกมาให้ได้ยินค่ำคืนนี้ยังคงมีเวรเฝ้ายามกันเหมือนเดิม ป่าในหุบตะเภานี้ทำไมมันหนาวจังเลย เทิดลุกขึ้นมานั่งก่อนจะควักบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบ ทิดดำเองก็เช่นกัน เขาใช้ผ้าออกมาห่มคลุมไปทั้งตัวเหลือเพียงแค่ใบหน้า เวลาผ่านไปประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ตอนนี้เป็นเวรเฝ้าของเทิดเขานั่งคู้ตัวด้วยอากาศที่เย็นเยียบ ขณะที่เขากำลังสูบบุหรี่อยู่นั้น เทิด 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 เสียงร้องเรียกที่ดังแว่วมาทางใต้ห้าง ทำเอาเทิดก้มตัวมองลอดช่องลงไป พลันสายตาก็พบเข้ากับร่างร่างหนึ่ง ซึ่งเทิดเองจำเขาได้เป็นอย่างดี คุณชาย เทิดพูดขึ้นด้วยความดีใจที่ได้พบตัวลูกของเจ้านายแล้ว เทิดแกรีบลงมารับข้าขึ้นไปด้านบนที ครับครับครับเทิดรีบตอบออกไปก่อนจะเด้งตัวลุกขึ้นทำท่าจะลงไปข้างล่าง แต่ทิดดำที่ได้ยินตั้งแต่แรกจึงพูดปรามขึ้นมาว่า พี่เทิดอย่าลงไปนะครับ นั่นไม่ใช่คุณชายอย่างที่พี่คิดหรอกครับ นั่งลงเถอะครับ เทิดที่ได้ยินเข้าเหมือนจะคิดได้จึงนั่งลงตามที่ทิดดำบอก เทิด เทิด ลงมาเร็วๆ ข้าหนาว เสียงจากด้านล่างยังคงเร่งเร้าให้เทิดลงไป เงียบไม่มีเสียงจากคนที่อยู่บนห้าง มันยังคงเดินวนไปวนมา ก่อนตีนของมันจะไปเหยียบกับทรายเสกเข้าโอ้ยร้อนร้อนร้อน มันสะดุ้งเด้งส่งเสียงร้องออกมา แน่เหมือนกันนี่วะ เดี๋ยวข้าจะทำให้พวกมึงได้รู้ว่า ใครที่ทำให้เจ้าพ่อแห่งหุบตะเภาโกรธ จุดจบมันจะเป็นเช่นไร ฮ่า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  ว่าแล้วมันก็ค่อยๆเปลี่ยนร่างโดยที่หน้าของมันกลายเป็นเสือแต่ร่างกายกลับเป็นมนุษย์ผิวดำที่มีขนแวววาวกับสีเพลิงรอบตัว ส่งเสียงคำรามขึ้นมาด้วยความคลุ้มคลั่ง ดังกึกก้องไปทั่วหุบแห่งนั้น ยังไม่ทันที่มันจะได้ทำอะไรต่อเสียงปืนลูกซองเดี่ยวของทิดอ้วนก็คำรามขึ้น ในขณะที่ลูกกระสุนพุ่งไปโดนลำตัวของมันอย่างจัง มันถึงกับสะดุ้งเด้งขึ้น ก่อนจะหุบหายเข้าไปในป่าที่มีความมืดปกคลุม ปะโถลืมเปลี่ยนเป็นกระสุนอาคม ทิดอ้วนสะบัดขึ้นด้วยความหัวเสีย ก่อนที่จะได้ยินเสียงจากในความมืดดังขึ้นมาว่า พวกมึง พวกมึงต้องตาย เสียงคำรามของมันดังสนั่นขึ้นยาว คราวนี้เกิดลมพายุพัดโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงท้องฟ้ากลับแปรเปลี่ยนเป็นสีเลือดสร้างความตื่นตะลึงให้กับคนทั้งสามทิดดำที่ตั้งสติได้ก่อนจึงพูดขึ้นมาว่า ตั้งสติ แล้วไปกอดต้นไม้กันเอาก่อน ทั้งสามรีบขยับตัวไปกอดรัดกับต้นไม้ไว้แน่นแต่ทว่าเบื้องล่างมีพวกผีป่าที่เริ่มทยอยกันออกมา ถ้าหากพวกเขาตกลงไปมีหวังถูกรุมกินโต๊ะเป็นแน่ แต่ยังไม่ทันที่จะคิดอะไรต่อฝนก็เทลงมาอย่างบ้ากระหน่ำมันตกลงมาจนแทบจะมองอะไรไม่เห็นทิดอ้วนใช้มือค่อยๆควานหยิบปืนขึ้นมาแล้วร่ายคาถาถลางอาถรรพ์ด้วยน้ำเสียงที่ดังกังวานก่อนจะยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด อยู่บนยอดไม้ มันตรงดิ่งมาที่พวกเขาอยู่ จนเข้ามาใกล้สายตาของทิดดำก็รู้ได้อย่างทันทีว่า สิ่งที่เข้ามานั้นคืออะไร ผีโป่งข้างงานใหญ่กำลังมาแล้วพวกเรา เตรียมตัวให้พร้อม สิ้นเสียงของทิดดำกระสุนนัดแรกก็ถูกปล่อยออกไปโดยทิดอ้วน ผีโป่งข้างตัวที่โดดเข้ามาใกล้ ร่วงตกลงไปยังเบื้องล่างแต่ไม่นานฝูงผีข้างก็เข้ามายังบนห้าง พวกมันต่างกรูกันเข้ามาหาคนทั้งสาม จนพวกเขาต้องถอยประชิดหลังพิงต้นไม้ เสียงปืนที่ยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องทิดดำที่เห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีเขาจึงคว้าใบไม้ขึ้นมาบริกรรมคาถาเทิดและทิดอ้วนตอนนี้เขาต้องคอยคุ้มกันทิดดำเอาไว้ แต่แล้วตัวที่อยู่ด้านบนมันได้ใช้เล็บอันแหลมคมของมันตะปบเข้ากับหัวไหล่ของทิดอ้วนมันฝังลึกคล้ายๆกับตะขอเบ็ด แล้วถูกกระชากออกไปอย่างแรงเลือดผสมไขมันถึงกับพุ่งขึ้นมาทันที โอ้ ทิดอ้วนถึงกับร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด สถานการณ์ตอนนี้เหมือนเข้าขั้นวิกฤตเมื่อพวกผีป่าเริ่มฝ่าเข้ามาในเขตอาคมได้แล้ว แต่ขณะที่เทิดกำลังจะเปลี่ยนแมกกาซีนเขานั้นก็ถูกเล็บอันแหลมคมเจาะแล้วกระชากที่ด้านหลังเสียงดังสึบ โอ้ยไอ้ป่าเอ้ย ทั้งคู่จะขยับหนีก็ไม่ได้เพราะต้องคอยคุ้มกันให้ทิดดำจึงพากันโดนเล็บของพวกผีโป่งข้างกระชากไปอีกคนละครั้งสองครั้ง แต่แล้วห้างที่สร้างขึ้นหยาบๆก็ถูกมือของพวกผีป่าเกาะจนได้ พวกมันพากันขย่มจนห้างเริ่มที่จะรับน้ำหนักไม่ไหว แต่ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ทิดดำได้ลืมตาขึ้นแล้วปลดปล่อยต่อไฟอาคมออกไป ต่อไฟเจ้าเอ้ย ช่วยออกไปต่อยตีพวกมัน ให้ลาบจม อย่าให้พวกมันได้กำแหงอีก ไปจงไป ต่อไฟลูกพ่อ เมื่อสิ้นเสียงคำสั่งต่อไฟนับสิบก็บินออกจากฝ่ามือเข้าไปต่อยตีกับพวกผีโป่งข้างแต่ทว่าห้างที่ถูกขย่มบัดนี้ มันรับน้ำหนักไว้ไม่ไหวแล้วทั้งสามรีบกระโดดเกาะต้นไม้ก่อนที่ห้างจะพังครืนลงไป ชิบหายแล้วปืนและย่ามของข้าตกลงไปหมดเลย แต่ด้วยความชะรูดของต้นไม้จึงทำให้มือทั้งสามเหนี่ยวไว้ไม่ไหว จึงค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งทิดอ้วนตัดสินใจกระโดดทิ้งตัวเข้าเหยียบหัวของไอ้พวกผีป่าจากนั้นก็รีบม้วนตัวไปคว้าปืนยิงเข้าใส่พวกผีป่านั้นทันที ก่อนที่เทิดและทิดดำจะตามลงมาติดๆทิดดำตัดสินใจคว้าย่ามขึ้นมาและหยิบข้าวสารแห้ง ขึ้นมาเสกเป่าอย่างรวดเร็วก่อนจะซัดเข้าไปที่ผีป่าพวกนั้น เสียงกรีดร้องออกมาด้วยความแสบร้อนของพวกมันช่างโหยหวนชวนน่าสยดสยองแต่ถึงกระนั้นข้าวสารเสกก็มิอาจทำอะไรกับพวกมันได้ มันเพียงแค่ทำให้แสบร้อนเพียงเท่านั้น ตอนนี้ทิดดำได้แค่ประวิงเวลาไปเรื่อยๆในใจเขาคิดว่าขอให้เช้าไวๆทีเถอะ ทั้งสามยิงไปถอยไปส่วนทิดดำในตอนนี้เขาได้หันไปคว้าถุงย่ามจากทิดอ้วนมาเพราะข้าวสารที่จะใช้ปลุกเสกของเขามันใกล้จะหมดเต็มที เฮ้ยเพื่อนชิบหายแล้ว ข้างหลังเราเป็นบ่อน้ำโคลน จะยังไงกันต่อดีวะ ทิดอ้วนเอ่ยขึ้น แล้วทางอื่นพอจะมีให้ไปไหมวะ ทิดดำเหลียวหันกลับไปถามแต่ทันทีที่หันกลับมา โอ้ เขาถูกเล็บของพวกผีป่ากรีดเข้าแขนจนเลือดไหลนอง ตอนนี้สถานการณ์ถึงคราวคับขัน เพราะทรายและข้าวสารเสกถูกงัดขึ้นมาใช้จนหมด ตอนนี้ลูกกระสุนอาคมก็เหลือเพียงไม่กี่ลูก ครั้นจะให้ทิดดำเสกต่อไฟมันคงไม่มีเวลาพอขนาดนั้นทิดดำคว้ามีดหมอที่อยู่ในย่ามขึ้นมา เขาใช้ฟาดฟันปัดป่ายไปมาตอนนี้พวกผีป่าต่างมารุมมาตุ้มมาที่พวกเขา เทิดที่ใช้ปืนของทิดดำตอนนี้หมดกระสุนแล้ว เขาทำได้แค่เพียงใช้พานท้ายฟาดใส่เท่านั้น กระสุนอาคมนัดสุดท้ายของทิดอ้วนได้ถูกปล่อยออกไป ผีป่าทรุดฮวบลงไปกองกับพื้นก่อนที่ทิดอ้วนจะเรียกเอาย่ามจากทิดดำมา แล้วล้วงหยิบเอามีดหมอขึ้นมากระชับทันทีทั้งสามใช้อาวุธฟาดฟันปัดป่ายไปมา ส่วนเท้าก็ค่อยๆกระเถิบถอยไปตามขอบบ่อ เลือดที่แขนและใบหน้าของทั้งสามเปรอะเปื้อนเต็มไปหมดสถานการณ์ยังคงเลวร้ายลงไปเรื่อยๆเสียงหัวเราะของเจ้าป่าก็ยังคงดังขึ้นอย่างสะใจ ก่อนที่จะปรากฏตัวให้ทั้งสามคนได้เห็น เอามันให้ตายเอามันให้ตาย <laughs> พวกผีป่าที่ได้ยินคำสั่งต่างพากันเดินบทเข้ามาทั้งสามคิดในใจว่าคงไม่รอดแน่แล้วแต่ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งส่งเสียงขึ้นมาว่า มาทางนี้เร็ว คุณชาย เทิดพูดขึ้น ก่อนที่ทั้งสามจะรีบวิ่งไปทางนั้นทันที เอานี่ครับเถาวัลย์เราต้องโหนไปตรงนั้น คุณชายพูดและชี้มือไปยังต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ยืนต้นอยู่ในบ่อโคลน ไปไปไป รีบไปกันเถอะครับ ดีกว่าจะต้องมาตายกันที่นี่ ทิดดำพูดขึ้นทั้งหมดรีบโหนเถาวัลย์ไปยังต้นไม้ที่อยู่ในบ่อโคลนทันที เสียงร้องของเจ้าป่าดังขึ้นด้วยความเดือดดาลเพราะรู้ว่าพวกบริวารของตนคงตามไปไม่ได้ นี่มันต้นอะไรกัน ทำไมถึงเกิดขึ้นในบ่อโคลนนี้ได้ แถมยังสมบูรณ์อีกด้วย ทิดอ้วนสบถขึ้นด้วยความสงสัย จะเป็นต้นอะไรก็ช่างแต่อย่างน้อยก็ทำให้พวกเรารอดตายกันมาได้ ทิดดำพูดขึ้น คุณชายเป็นอย่างไรบ้างครับ เทิดถามขึ้น ผมไม่เป็นอะไร ว่าแต่คุณชายติดอยู่ที่นี่หลายวันแล้ว ทำไมถึงยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยล่ะครับ ทิดดำเอ่ยถามขึ้นอีกคน คือว่าตอนนั้นที่ผมวิ่งหนีเตลิดเข้ามา ผมก็เจอกับไอ้พวกนี้แหละครับ ตอนนั้นผมกลัวมาก วิ่งไปทางไหนก็เจอ จนวิ่งมาเห็นต้นไม้นี้เข้า จึงตัดสินใจเสี่ยงโหนเถาวัลย์มานี่แหละครับ แต่ก็แปลก เท่าที่ผมสังเกตมา ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไร ก็ไม่กล้าเข้าใกล้ต้นไม้นี้เลย แล้วนี่คุณชายกินอยู่อย่างไรครับ เทิดเอ่ยถามขึ้น ผมจะออกจากที่นี่ทุกเช้า เพื่อที่จะเดินหาทางออกจากป่านี้ให้ได้ แต่ระหว่างทางก็หาของป่ากินไปด้วย แต่นี่ก็เข้าวันที่ห้าแล้ว ยังไม่เจอทางออกเลย เรื่องนั้นคุณชายไม่ต้องกังวลเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พรานเขานำทางเราออกไป คุณชายพยักหน้าอย่างเข้าใจ ทิดอ้วนกับทิดดำตอนนี้เขานิ่งหลับตาไปได้สักพัก ก่อนที่จะลืมตาและพนมมือออกมา ต่อไฟเจ้าเอ๋ย จงไปต่อยตีพวกมัน อย่าให้ได้มีชีวิตมาทำร้ายกับใครได้อีก เสียงคำสั่งของทิดอ้วนและทิดดำพูดออกมาแทบจะในพร้อมกัน ต่อไฟที่บินออกมาจากคนทั้งสองคราวนี้มันออกมามากมายมากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา สร้างความตื่นตะลึงให้กับคุณชายที่เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก โอ้ Amazing Thailand คุณชายถึงกับพูดขึ้น ฝูงต่ออาคมมันบินตรงไปต่อยตีทั้งเจ้าป่าและพวกผีป่าลูกสมุน จนร้องลั่นไปทั่วทั้งหุบตะเภา และยังไม่พอแค่นั้นทิดดำและทิดอ้วนยังคงปล่อยต่อไฟออกไปอีกเรื่อยๆนี่คงไม่ใช่การสั่งสอนแต่ทั้งคู่ต้องการจะปราบให้สิ้นซากเพียงพักใหญ่ๆเสียงครวญครางที่ได้ยินก็เงียบหายลงไป ทั้งหมดต่างนั่งพูดคุยกันถึงเช้าก่อนที่จะโหนเถาวัลย์ข้ามมาแต่เมื่อมาถึงก็พบกับซากร่างของพวกผีป่าที่บัดนี้มันเหมือนซากที่แห้งกรังนอนติดอยู่กับพื้นดินเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด และไม่ห่างจากพวกผีป่ามากนักก็พบกับร่างที่คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าป่านอนตายตัวแห้งกรังโดยที่ใบหน้ายังคงเป็นเสือ ไปดีนะครับท่านเจ้าป่า ทิดอ้วนพูดขึ้นก่อนที่จะเดินพากันออกจากป่าหุบตะเภา มาพักค้างคืนกันอีกทีก็ตรงหน้าเขาก่อนเข้ามา เมื่อยามเช้ามาถึงทุกคนต่างจ้ำเท้ามุ่งหน้ากลับเข้าหมู่บ้านทันที สามวันผ่านไปเจ้านายของเทิดที่รออยู่เขาดีใจสุดจะบรรยายเมื่อเห็นลูกชายเขากลับมาอย่างปลอดภัย น้ำตาของผู้เป็นพ่ออาบนองทั้งสองแก้มก่อนจะโผล่เข้ามากอดลูกเอาไว้แน่น ทิดดำและทิดอ้วนปล่อยให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกัน ก่อนที่เจ้านายของพี่เทิด จะลาจากลูกชายและเดินตรงมาหาพวกเขา เรื่องค่าจ้างพวกพรานสองคนจะคิดเท่าไหร่ ผมไม่เรียกหรอกครับ สุดแล้วแต่เจ้านายจะให้ครับ ทิดดำเอ่ยขึ้น ดีจังไม่เรียกค่าจ้าง งั้นเอาไปแค่นี้ก็พอแล้วกันนะพราน ว่าแล้วเจ้านายชาวกรุงก็ยื่นซองสีน้ำตาลให้กับทั้งคู่คนละซองก่อนจะขอตัวพาลูกชายกลับขึ้นกรุงเทพ เมื่อขบวนรถของเจ้านายชาวกรุงเคลื่อนตัวออกไปจนลับสายตาทิดอ้วนแง้มซองเปิดดูข้างใน สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาเขานั้นคือปึกเงินจำนวนหลายใบ จนเขาถึงกับร้องอุทานลั่นออกมา เงินเงินทั้งนั้นเลย ข้าจะมีเงินไปปลดหนี้บ้านให้พ่อข้าแล้วเว้ย ทิดอ้วนดีใจลั่นจนสุดประมาณเขากระโดดโลดเต้นไม่เกรงใจหุ่น จนพื้นดินสั่นสะเทือนพลอยทำให้ทิดอำอดที่จะดีใจกับเพื่อนไม่ได้ และอีกหลายเดือนต่อมาในขณะที่ทิดอ้วนกับทิดดำ กำลังซดโอเลี้ยงกันอยู่นั้นปรากฏรถยนต์หรูวิ่งเข้ามาจอดก่อนจะเปิดประตูลงมา เอาพี่เทิดคุณชาย สวัสดีครับมามา นั่งกินโอเลี้ยงกันก่อนครับ เอาเลยเอาเลยพวกพี่ซัดกาแฟกันมาแล้วเทิดพูดขึ้นก่อนที่ทิดดำจะเอ่ยถามขึ้นมาว่า ว่าแต่มาถึงที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ คือพอดีคุณชายเขาลืมของสำคัญไว้นะ แถวนี้ไม่มีนี่ครับ ลืมไว้ที่ไหนหรอครับ คุณชายหันมาส่งยิ้มเบาๆก่อนจะพูดขึ้นว่า หุบตะเภา